สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องจ่าพันเมืองลับแลนะครับก็สำหรับที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็เป็นยางวงหรือหนังยางนะครับที่หลายท่านหลายคนอาจจะใช้ในการมัดของหรือถุงกับข้าวเอาไปใช้ประโยชน์งานต่างๆนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับทางช่องก็จะมาใช้ประโยชน์จากยางวงนี้ในการ รัดของใช้กับเครื่องมือนะครับบางครั้งเราขึ้นที่สูงเนี่ย อุปกรณ์ใส่เครื่องมือหรือกระเป๋าด้านข้างเรามันเต็มนะครับบางทีเราเอาเครื่องมือขึ้นไปที่สูงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ เครื่องมือของเรานั้นตกหล่นจากที่สูงก็จะทำให้งานนั้นเสร็จช้าเราก็จะใช้ประโยชน์จากยางวงนี่แหละครับในการที่จะช่วยให้งานของเราเสร็จไวขึ้นหรือนำไปใช้กับเครื่องมือประยุกต์ใช้ต่างๆสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันครับก็สำหรับเครื่องมือที่บางครั้งเราจะขึ้นที่สูงนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังคาหรือที่ลาดชันนะครับเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยบางครั้งมันอาจจะมีน้ำหนักเบานะครับเมื่อเราไปวางในสถานที่ลาดชันแล้วมันก็อาจจะไหลลื่นตกลงมานะครับจากที่สูงก็จะทำให้เราเสียเวลานะครับยางวงที่เราจะใช้ประโยชน์นะครับเมื่อเราขึ้นที่สูงหรือขึ้นไปทำงานบนที่สูงนั้นนะครับเนี่ยครับ เราจะใช้ผูกแบบนี้นะครับเพื่อ กันลื่นนะครับ นะครับจำลองกระดานนี้เป็นเหมือนหลังคาที่ลาดสูงชันนะครับก็เครื่องมือที่เราจะนำขึ้นไปนะครับเราก็ผูกยางวงไว้เรียบร้อยเผื่อนำไปวางไว้บนหลังคานะครับก็จะทำให้ นะครับมันไม่ตกหล่นลงมาง่ายแบบนี้นะครับเนี่ยเราก็จะวางยางวงก็จะช่วยยึดไว้นะครับเนี่ยเครื่องมือต่างๆนะครับเมื่อไปวางบนที่สูงชันก็จะทำให้ไม่หล่นลงมาง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟแช็กต่างๆนะครับค้อน เราก็วางไปได้เลยนะครับก็จะใช้ประโยชน์จากยางวงนี้นะครับในการที่เราจะวางเครื่องมือนะครับในที่สูงไม่ว่าจะเป็นดินสอปากกายางลบ ได้หมดนะครับเนี่ยครับมันก็จะไม่ลื่นไถลลงมาแบบนี้นะครับแต่ถ้า ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราวางนอนขวางอย่างนี้มันก็กลิ้งลงมาได้ เราก็วางได้แบบนี้นะครับยางก็จะช่วย กันลื่นได้นะครับสำหรับเครื่องมือที่เราจะนำขึ้นที่สูงหรือว่าเครื่องมือที่เราจะเอานำขึ้นที่ลาดชันก็จะสะดวกแบบนี้งานที่เราทำงานมันก็จะเสร็จไวยิ่งขึ้นนะครับท่านที่สนใจก็ลองเอาไปทำตามได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าพันเมืองลับแลด้วยนะครับเพื่อจะได้มาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ